พี่ มีน้องบอกว่าพี่น่ารักว่างั้นอ่ะ
ฮะ
มีพี่น้องบอกว่าพี่น่ารักว่างั้นอ่ะ
ฮะ
ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับอยู่คนตามเกม
สาธุครับสาธุ
ยกนะครับยกของนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกนะครับยกของถวายนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกน้ำนะครับยกน้ำครับ ยกน้ำถวายตั้งไว้เลยนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับยกของตามเก็บนะครับ
ยกครับยกยก
นะครับยกของนะครับยกของกินเลยนะครับ ยกของถวายนะครับยกของถวายนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับ
ยกของครับยกน้ำครับยก
ถวายนะครับ
ยกครับ
ยกของถวายนะครับยกของถวายนะครับ ยกของถวายนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ถวายตั้งไว้เลยนะครับ
ยกครับยกยกยก
ยกของถวายตั้งไว้เลยครับ
ยกให้หมดครับยกให้หมดครับนมอีกแพ็คหนึ่งยกด้วยนะครับยกนมอีกแพ็คด้วยนะครับยกด้วยครับ
ยกนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับ นะครับ
ยกครับยกน้ำด้วยครับยกน้ำยกน้ำครับยกครับ
ยกนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ
ยกครับยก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 
ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ
ยกน้ำครับ
ยกน้ำครับ
ยกครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ
สาธุครับสาธุสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ
ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับยกนะครับยกของนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ยกนะครับยกยกนะครับ
เอาผ้าออกครับผ้าออกครับผ้าออกแล้วจับของครับจับของ สาธุครับสาธุ
ตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยนะครับ ครับ
ถ้ามีรถแต้วมาดูด้วยรถแต้วมาแต้วขบวน
ตั้งไว้เลยนะครับยกของถวายตั้งไว้เลยนะครับ ตั้งไว้เลยครับตั้งไว้เลยครับเดี๋ยวจะตามเก็บครับ
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับยกไว้ครับยกไว้นะครับ พอแล้วค่อยวางนะฮะสาธุครับ
วางเลยครับวางเลยครับเดี๋ยวไปตามเก็บนะครับ วางเลยนะครับวางเลยนะครับเดี๋ยวตามเก็บนะครับ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
ยกไว้นะครับพี่ยกยกน้ำขึ้นไปครับ ยกน้ำเลยพี่ยกน้ำขึ้นไปครับ
ยกนะครับตั้งไว้เลยนะครับ แต่ตั้งไว้เลยครับตั้งไว้เลยครับเดี๋ยวมีคนตามเก็บนะครับ